สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมินและช่อง Minto SoloJourney อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าเนาะคะกำลังจะเจ็ดโมงก็ มินตั้งใจทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อ เก็บความทรงจำของมินที่เมืองปอร์โตประเทศโปรตุเกสนะคะ คือตอนนี้นะคะมินก็เพิ่งเดิน ลงมาจากบ้านเลยเนาะแล้วก็กำลังจะเดินไปที่สะพานนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะก็คือจะเป็นที่ที่มินแบบชาร์จพลังเนาะคือมันบรรยากาศดีมากทุกคนเป็นที่ที่มินชอบที่สุด คือมินเห็นรูปภาพตรงสะพานตรงนี้ปุ๊บมินตัดสินใจเลยว่ามินจะย้ายมาอยู่ที่เมืองปอร์โตนะคะ คือที่หอบนะคะ เพราะว่า เมืองปอร์โตอ่ะมันจะเป็นทางแบบชันขึ้นเขาลงเขาเนาะดังนั้นเวลาเดินอ่ะมันก็จะเหนื่อยหอบนิดนึงนะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจ คือที่ที่มินอยู่นะคะ ก็คือจะเป็นใจกลางที่อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวใกล้แบบที่สำคัญสำคัญต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกัน เพราะว่าระยะทางการเดินก็คือ ไม่ได้ไกลมากก็คือแบบห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทีประมาณนี้ ในที่ที่แบบอยู่ในเมืองเนาะนี่ก็คือมาถึงถนนช้อปปิ้งเส้นหลักในเมืองแล้วนะคะ ก็คือจากบ้านเดินมาปุ๊บถึงร้านซักผ้า ร้านนี้นะคะ คือต้องบอกเลยว่าเป็น ร้านที่แบบเป็นแรงบันดาลใจให้มิ้นอยากเปิดร้านซักอบแห้งมากแบบบ้านเรา เพราะอยากเปิดมากคือคนเยอะแบบเยอะมากนะคะ เนื่องจาก ประเทศโปรตุเกสเนาะคือต่อให้มีแดดมีอะไรเงี้ยก็จริง แต่ว่า มันแบบซักผ้าไม่แห้งดังนั้นนะคะ คือคนก็จะเอามาเอาผ้ามาซักที่ร้านซักผ้าเยอะมาก แล้วก็มีร้านซักผ้าเยอะมากๆ แต่ว่าที่ร้านซักผ้าที่นี่อะค่ะ นวัตกรรมมันยังไม่ได้เหมือนบ้านเรา ไม่ได้มีเครื่องหยอดเหรียญแลกเหรียญ ไม่ได้มีแบบพวกเครื่องซื้อน้ำยาอะไรอย่างเงี้ย ยังเป็นคนอยู่นะคะ แต่ว่าคนเยอะมากแบบต่อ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 กันเลย คือตอนนี้ยังเช้าอยู่นะคะ ถนนช้อปปิ้งก็จะค่อนข้างที่จะเงียบนิดนึงเนาะ อันนี้นะคะก็คือเป็นเส้นถนนช้อปปิ้งเป็น เส้นหลักของเมืองเลยก็ว่าได้ เส้นหลักในอดีตนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนน่ะเส้นหลักจะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือเขาย้ายไปอีกเส้นหนึ่งแล้วนะคะ ก็ถ้ามาตอนกลางวันร้านต่างๆ ก็คือจะเปิดนะคะ แต่ว่าตอนนี้เช้าอยู่ก็เลยยังไม่เปิดเนาะ ระหว่างนี้นะคะ มินก็จะมาเล่าว่าทำไมมินถึงย้ายมาอยู่ที่โปรตุเกส คือต้องบอกก่อนว่า มินมาเช่าอพาร์ตเมนต์แล้วก็ย้ายมานะคะ ได้ประมาณหกเดือนแล้ว แต่ว่าไม่ได้มาอยู่ถาวรก็คือไปไปมามาเพราะว่าช่วงนี้กำลังทำวีซ่าเป็นแบบวีซ่านักธุรกิจเนาะ คือวันแรกที่ตัดสินใจที่ย้ายมานะคะ ก็คือตอนนั้นอะไปรับปริญญาที่อังกฤษนะคะ แล้วก็เจอแฟน แล้วก็จริงๆแล้วเพื่อนสนิทมินอะเป็นคนลูกครึ่งโปรตุเกสมาเก๊าอยู่แล้ว ก็มีแต่คนแนะนำให้มาโปรตุเกสสิมาโปรตุเกสสิ ก็แบบตอนแรกก็ไม่ได้อยู่ในหัวเลยอะไรเงี้ย แล้วอยู่ดีๆคิดยังไงไม่รู้ แล้วก็อยากมา แล้วกลับไปเมืองไทยก็คือไปคุยกับน้อง แล้วก็ search แล้วก็ตัดสินใจเลยว่า เออ เลือกเดี๋ยวลองมาดีกว่า แล้วก็มาอยู่มาเมืองไหนดีอะไรเงี้ย ก็คือ Google กัน เสร็จปุ๊บก็เปิดไพ่ว่าจะไปเมืองไหนดี เพราะว่าตอนแรกก็เลือก Porto กับอัลกาฟ เพราะว่าอัลกาฟอะค่ะ คือแฟนมิ้นมีบ้านแล้วก็ทำอสังหาที่นู่นเนาะ ก็เลยคิดอยู่ว่าแบบ เออไปเมืองไหนดี แต่ทีเนี้ยเปิดไพ่ออกมาแล้ว Porto ดีกว่า เหมาะกับเรามากกว่าเหมือนเป็นแบบว่าที่ของเราอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่า โอเค ฉันมาเมือง Porto นี่แหละ แล้วพอแบบทุกคนมันเหมือนแบบจับวางอะคืออยู่ดีๆเหมือนทุกอย่างมันแบบว่าฟิตลงตัว คือมิ้นมาแบบที่ไม่รู้ภาษาโปรตุเกสแม้แต่คำเดียว แล้วก็ไม่รู้จักใครที่นี่เลย แต่พอมาอยู่ดีๆ อ้าวเข้ากรุ๊ปคนไทย ได้มีบ้านได้เช่าราคาถูก แล้วก็ได้ย้ายมา แล้วแบบ location อะไรทุกอย่างก็ดี มีคนช่วยเหลือ พอมาก็มีคนแนะนำแบบ accountant ให้มาเปิดบริษัทมาทำเลขเสียภาษีโน่นนี่นั่น คือตอนแรกที่มาค่ะ ก็คือต้องไปขอเลขเสียภาษีคือไปแบบจำได้เลยมินไปขอสามครั้งกว่าจะได้ เพราะว่าคนเยอะมากคือบางครั้งคิวหมดต่อหน้าต่อตา คือคิวหมดแบบต้องไปต่อคิวตั้งแต่ตีสี่อะค่ะ คือมินไปแบบสองวันแล้วคิวหมดต่อหน้าเลยนะ ทีเนี้ยจนวันที่สามก็คือเหมือนแบบบ่นให้แฟนฟัง คือเหมือนแฟนเขาก็คงมีเพื่อนอะไรเงี้ย ก็เลยไปจ้างให้คนไปต่อคิวให้ แล้วมินก็ไปตอนแปดโมงที่แบบที่ทำการเปิดนะคะ แล้วก็ได้ทำสำเร็จเนาะ ก็คือได้เลขเสียภาษีมา เสร็จปุ๊บก็คือไปทำเรื่องจดบริษัททำทุกอย่างเอง ก็เนี่ยคือมันเหมือนแบบ <laughs> ทุกอย่างลงตัวอะไรเงี้ย แต่สาเหตุที่มินมาทำคลิปเนี้ยเพื่อเก็บ memory นะคะ เพราะว่ามินยื่นวีซ่าไป แต่ไม่ผ่าน คือเหมือนเหตุผลที่เขาบอกว่าไม่ผ่านอ่ะ คือมันเหมือนเป็นแบบว่าเหตุผลของคนตัดสิน คือไม่ได้เป็นเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรเลย ก็คือมิ้นแบบให้ทนายนะคะ ยื่นฟ้องไปแล้วสองรอบ แล้วคือทุกครั้งก็คือคุยกับทนายแบบสามถึงห้าคน คือเขาก็ไม่รู้ว่าแบบมันเป็นเหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าปกติอะคิดว่าเอกสารไม่ครบหรืออะไรเงี้ย แต่อันนี้คือทนายก็บอกว่าแบบ เออไม่นึกว่านี่คือแบบเอกสารที่ทำเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ก็รอดู ทีเนี้ยการกลับมาโปรตุเกสของมินรอบเนี้ยก็คือจะมาเก็บคืนหอพัก เพราะว่า คือเหมือนตอนเนี้ยมินเสียเงินทิ้งค่าหอพักค่าบิลอะไรต่างๆ แบบเดือนละ สองพัน ยูโร ก็เลยคิดว่ามันเป็นการเสียเงินทิ้งนะคะ ก็เลย จะมาคืนหอพักแล้วก็กลับมาแค่ห้าวันเท่านั้นทุกคนเพื่อมาเก็บของเพราะว่าเสร็จจากนี้มีงานต่อที่อังกฤษก็เลยกลับมาแค่ห้าวันเลยคิดว่ามาเก็บ memory ดีกว่าจริงๆวันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะคะเมนจะอยู่ที่นี่อีกแค่สองวันเท่านั้นแล้วก็บินกลับแล้วก็นี่พูดเพลินนะคะตอนนี้ก็มาถึงแบบ จัตุรัสกลางเมืองเนาะจากที่เราเดินมาคือมันใกล้ทุกอย่างมากๆนะคะอันนี้ก็ไม่ได้เชิงแบบ เป็นจัตุรัสอะไรขนาดนั้นแต่ว่าตรงนี้นะคะก็คือจะมี อนุสาวรีย์หนึ่ง เดี๋ยวมินจะไป Google ให้ทุกคนนะคะว่ามันคืออะไรเพราะว่าจริงๆตอนที่มินมาอยู่ก็คือเหมือนไม่ได้แบบท่องเที่ยวมากมายเนาะก็คือเป็นแบบไปๆมาๆมากกว่า ก็คือจะมาแบบอยู่สองอาทิตย์แล้วก็บินกลับไทย ห้าวันบินไปอังกฤษอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเช่าหอมาทั้งหมด หกเดือนแล้วก็ ข้างหน้าตรงนี้นะคะคือแค่แบบเนี่ยสองนาทีข้างหน้าตรงนี้ก็คือจะเป็นโบสถ์ที่แบบว่าดังเดี๋ยวมินจะ ไป Google ให้อีกแล้วว่ามันคืออะไรก็คือตรงข้ามจะเป็นโบสถ์แล้วก็จะเป็นสวนสาธารณะแล้วก็เป็น square ที่มีน้ำพุนะคะใจกลางเมืองแล้วก็ เดินลงไปตรงนี้นิดเดียว ตรงไปแค่แบบสิบนาทีนะคะแล้วก็เลี้ยวนิดหน่อยก็คือจะถึงเส้นกลางเมืองที่เป็นแบบ shopping street แล้วก็เป็นสะพานที่ดังๆก็เดี๋ยวเราจะ พาไปดูนะคะนี่ นี่คือโบสถ์ที่ดังๆนี่ข้างหลังอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วเดี๋ยวมินจะ insert รูปให้ดูนะคะ นี่นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นด้านข้างโบสถ์นะคะคือที่โปรตุเกสอ่ะเขาก็จะดังพวกแบบเซรามิกอะไรอย่างเงี้ยมากๆเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็น square ที่เป็นน้ำพุนะคะเดี๋ยวมินจะ insert ชื่อพร้อมภาพให้นะเพราะว่าแม้กระทั่งตัวมินเองก็ไม่รู้นะคะว่าเขาเรียกว่าอะไร ตายแล้วเขินจังทำคลิปท่องเที่ยวได้ไง ก็นี่นะคะเป็นเมืองแล้วก็นี่เป็น ข้างหน้าโบสถ์นะคะ นี่ เดินลงไปตรงนู้นก็คือเป็นเมืองแล้วค่ะเป็นแบบว่าเส้นหลักเส้นช้อปปิ้งนะคะ เหตุผลที่มินชอบประเทศโปรตุเกสนะคะเพราะรู้สึกว่าแบบ มัน ลงตัวคือมินขอพูดถึงเมือง Porto แล้วกันเนาะก็คือเหมือนค่าครองชีพมันถูกแล้วก็เป็นเมืองที่แบบลงตัวมากๆคือลงเครื่องที่สนามบินปุ๊บเรียกแท็กซี่สิบห้านาทีถึงบ้านรถไม่ได้ติดอะไรมากมายถ้าเทียบกับเมืองใหญ่ๆอย่างเช่นพวกลอนดอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะการเดินทางกลับบ้านหรือว่าเดินทางจากสนามบินเข้าเมืองเข้าอะไรเงี้ยคือมันใช้เวลาเป็นแบบชั่วโมงชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงถ้าเราไม่ได้นั่งรถไฟนะคะก็คือ อย่างค่าแท็กซี่อย่างเงี้ยก็คือตั้งแต่ห้าสิบปอนด์ไปจนถึงร้อยปอนด์เลยถึงร้อยปอนด์ร้อยปอนด์ก็ประมาณเกือบ ห้าพัน บาทเนาะ สองพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน บาท แต่ว่าที่นี่คือสิบห้ายูโรถึงบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่นี่นะคะอาหารวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างสดอาหารทะเลที่นี่คืออร่อยมากทุกคนแล้วก็ราคาดีแบบดีมากๆเลยอาหารที่นี่นะคะก็คือราคาดีแบบดีมากวัตถุดิบก็คือแบบส สดสะอาดอร่อย เพราะว่ามันอยู่ติดทะเลเนาะดังนั้นอ่ะ คืออย่างถ้าเราจะกินอาหารดีๆ พร้อมไวน์อะไรอย่างเงี้ย คือกินที่เนี่ยแบบสาม course meal ก็คือเป็นอาหารที่มีแบบ starter main course แล้วก็ของหวานนะคะ พร้อมไวน์อย่างเงี้ย คือแบบ สามสิบ ยูโรอยู่แล้ว ในร้านอาหารที่แบบดีๆเลยอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบ ร้านอาหารที่เป็น fine dining อ่ะ คือมันก็ ถูกมากทุกคน สามสิบ ยูโร ถ้าเราเทียบเป็นเงินไทยมันอาจจะแพงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเทียบกับที่อังกฤษก็คือถือว่าที่นี่ดีเลย เพราะว่าถ้าจะกินแบบ fine dining ที่อังกฤษอ่ะ อย่างต่ำแบบต่ำๆเลยนะ ก็คือต้องมี ห้าสิบ ปอนด์นะคะ ห้าสิบ ปอนด์ แต่ว่าที่นี่คือ สามสิบ ยี่สิบ อยู่เลย แล้วคือแบบปังมาก ดูนะคะ นี่คือ สภาพทางลงนะคะ ไม่ต้องแปลกใจที่มินแบบว่าพูดไปหอบไปนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะ ทางที่เดินนะคะ ก็คือจะเป็นขึ้นลงหรือว่าเขาจะเรียกว่า Porto เนี่ยมัน hilly มาก hilly ก็คือเหมือนเป็นแบบภูเขาขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างเช่นเมื่อวานนี้นะคะ มินไปกินอาหารเอเชียเนาะเป็นร้านซูชิบุฟเฟ่ที่แบบว่ารวมเครื่องดื่มรวมทุกอย่างแล้ว แล้วก็อาหารดีมาก มีไวน์มี sangria มีแบบบุฟเฟ่เบียร์ให้ หัวละ สิบห้า ยูโรทุกคน สิบห้า ยูโรคือรวม แวต รวมทุกอย่างแล้วคือถูกมากๆ แล้วก็อาหารก็คือโอเคเลย คือถ้าเทียบกับที่อังกฤษหรือที่อะไรอย่างเงี้ยก็คือโอเค เพราะถ้าเราจะเทียบกับอาหารเอเชียที่ไทยบ้านเรามันก็ไม่ได้เนาะ ข้างหน้านี่นะคะ ก็คือจะเป็นเส้นหลักของเมืองแล้วเนาะ แต่ว่าตอนเนี้ยเขาก่อสร้างเราก็เลยจะต้องเดินลัดไปด้านขวานะคะ เพราะว่าจริงๆฝั่งตรงข้ามนั้นน่ะคือเส้นหลักแล้วก็จะมีแมคโดนัลล์ที่เขาเรียกว่าหรูที่สุดในโลกนะคะ ก็คือตกแต่งสวยที่สุดในโลก เดี๋ยวมินจะ insert ภาพขึ้นมา แต่ว่าตัวมินเองก็คือยังไม่เคยกินที่นี่นะคะ ก็ตรงนั้นนะคะ เขาก่อสร้างเราเลยไม่สามารถเดินไปได้นะคะ ดังนั้นเราจะเดินไปทางฝั่งนี้แทนนะคะ แล้วก็ถ้าจริงๆ ถ้าลงไปด้านนู้นเมื่อกี้อ่ะ ก็คือจะเป็นสถานีรถไฟนะคะ ที่ดังๆก็คือเซาเบนโตที่แบบสวยๆ ข้างในประดับด้วยเซรามิกอะไรอย่างเงี้ย เป็นสถานีรถไฟที่เดินพาไปต่างเมืองได้อะไรอย่างงี้นี่นะคะ ตึกรามบ้านช่องของโปรตุเกส ตอนนี้นะคะก็ยังเช้าอยู่ประมาณกำลังจะเจ็ดโมงแล้ว ตอนแรกว่าจะพาเดินไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่สะพานนะคะ แต่ว่าไปไม่ทัน เพราะว่าจริงๆมันไม่อยากออกมาเช้ามาก เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเปลี่ยวนะคะ ถ้ายังมืดอยู่เพราะว่าเมืองที่นี่แบบคนไม่ได้พลุกพล่านมาก ก็อาจจะอันตรายถ้าเราออกมาตอนที่มันยังมืดอยู่เนาะ มินเลยรอให้สว่างก่อนแล้วค่อยออกมาค่ะ เมื่อกี้มินเดินออกมาจากตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นร้านเอ่ พาสต้าเดนาดาหรือว่าทาร์ตไข่ที่แบบว่าดังร้านหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นร้านแรกที่มาเดทก็ทาร์ตไข่ที่นี่นะคะ อร่อยมากก็คือเจ้าที่มินชอบจะมีเจ้านี้กับเจ้าที่จะเป็นโลโก้รูปแบบ shake hand นะคะ อร่อยแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีร้านกาแฟต่างๆใดๆนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสถานีรถไฟที่มินพูดถึงนะคะ สถานีเซาเบนโตเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันค่ะ แล้วก็เดินขึ้นไปตรงนู้นนิดนึงก็จะถึงสะพานที่เป็นแบบว่าที่ที่มินชอบมากๆนะคะ เป็นที่ชาร์จพลังของมินแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าแต่ละที่เป็นยังไง มาดูนี่ก่อนเลยค่ะ สถานีรถไฟนะคะ ที่มินบอกก็คือตอนนี้อาจจะมีแบบก่อสร้างบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยได้แบบชัดเจนอะไรมากมาย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเนาะ นี่นะคะ ข้างในสถานีรถไฟต้องบอกว่าคนมาถ่ายรูปที่นี่เยอะมากๆนะคะ เพราะว่าของจริงคือสวยมากทุกคน เป็นสถานีนะคะ ที่ถ้าเราจะไปต่างเมืองเราจะมาขึ้นรถไฟที่นี่นะคะ นี่ คือเมืองที่นี่นะคะ ก็คือจะสวยอะทุกคนไม่รู้เป็นไรเม้นมาทุกวันนะคะ ก็คือไม่เคยเบื่อเลย คือมากี่ทีกี่ทีก็ไม่เบื่อนะคะ แล้วอากาศก็คือดี คือมันเหมือนแบบว่า เดินมาทุกวันอะจากบ้านมาที่สะพานเนี้ยสิบห้านาทีคือรู้สึกว่าแบบมันชาร์จ energy มากๆนะคะ ก็เดินดูเมืองนะคะ นี่จัตุรัสกลางเมือง ขึ้นมาอันนี้เหมือนจะเป็นปราสาทหรืออะไรสักอย่างมินไม่ชัวร์นะคะ อันนี้ก็ข้างหน้ามินเป็นสถานีรถไฟนะคะ เป็น metro ก็คือถ้าใครจะมาที่ตรงสะพานก็มาลงที่นี่ได้เลย เพราะว่าข้างหน้าตรงที่ลงเนินไปก็คือเป็นสะพานแล้วค่ะที่ดังๆ คือข้างหน้านี้นะคะที่ข้ามถนนมาเนี่ยก็คือเป็นสะพานแล้วนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่าดอมหลุยส์บิดเนาะคือข้างล่างเนี่ยก็คือคนสามารถเดินได้นะคะ ข้างๆคนสามารถเดินได้ แต่ว่าตรงกลางก็คือจะเป็น metro ผ่านเนาะในรูปหลายๆคนนะคะ เขาก็จะมาถ่ายรูปตอนที่แบบรถไฟมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ตื่นเต้นนะทุกคน คือจริงๆตรงนี้นะคะ ถ้าเรามาตอนกลางวันเนาะก็จะมีร้านต่างๆเปิด แล้วก็คนจะเยอะมากนะคะ บางครั้งแบบเดินแทบไม่ได้เลย เพราะว่านักท่องเที่ยวจะมาแล้ว แต่ว่ามิ้นจะชอบมาตอนเช้านะคะ คือส่วนใหญ่คนจะมา ตอนเย็นนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์ตกที่นี่คือสวยมากๆ คือมันจะอยู่ในแบบ ไอ จี หรือว่าในแบบรูปท่องเที่ยวเสมอนะคะ ซึ่งตัวมิ้นเองก็เป็นหนึ่งในคนที่โดนตกจากรูปเหล่านั้น เพราะเห็นรูปพวกนั้นค่ะ ก็เลยต้อง ย้ายมาอยู่ที่นี่กันเลยทีเดียว นี่ทุกคนเห็นไหมสวยไหม คือมิ้นเคยขึ้นไปดูวิวจากตรงนั้นนะคะ วิวพระอาทิตย์ตกพอพระอาทิตย์ตกทางนี้คือสวยมากทุกคน นี่นะคะทุกคนตอนนี้มันก็ยืนอยู่กลางสะพานแล้วดูสิ สวยมากฝั่งนี้นะคะ จะเป็นฝั่งที่พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ก็คือเวลาที่เดินออกกำลังกายตอนเช้าเดินมาตรงเนี้ยคือมันฮิวใจสุดๆเลยทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะคะ ข้างบนเป็นจุดชมวิวเนาะซึ่งถ้ามาชมวิวพระอาทิตย์ตกจะสวยมากๆ เพราะว่ามันจะหันไปทางนู้นนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็คือจะเป็นฝั่งเมืองตรงเป็นจุดที่ดูพระอาทิตย์ตกได้สวยมากๆทุกคน เดี๋ยวมินจะ insert รูปที่มินมาทั้งดูพระอาทิตย์ขึ้นและตกให้ดูนะคะ ทุกคนคือมันสวยแบบสวยจริง ๆ เป็นอะไรที่แบบ อยู่ในความทรงจำเลยอะทุกคนเป็นที่ที่แบบโดนตกแล้วต้องมา แล้วพอมาก็ยิ่งตกหลุมรักนะคะ นี่รถไฟมาพอดี คือมันแบบ ใกล้แบบนี้เลยนะคะ คือรถไฟก็จะมาใกล้เราแบบนี้หลาย ๆ คนเขาก็เลยจะมาถ่ายรูปที่แบบเดินข้ามสะพานไปด้วยวิวสวย ๆ แล้วก็มี metro ผ่านนะคะ คือมันสวยจริง ๆ ทุกคนที่นี่คือเป็นแบบแหล่งฮีลใจจริง ๆ ค่ะ เลียบแม่น้ำข้างล่างนะคะ โดยเฉพาะช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาก็จะมีดนตรีมีแบบความสนุกสนานมีแบบตั้งเป็นตลาดขายของ แล้วคนก็จะเยอะมากๆ แล้วก็ข้างล่างสะพานนี้นะคะ ตอนคืนวันศุกร์เสาร์อะไรเงี้ยเขาจะมีแบบ คนมาเต้นรำกันเป็นเหมือนแบบเต้นรำท้องถิ่นแบบเต้นเป็นคู่ๆเพลงอะไรเงี้ยก็คือจะสนุกมากๆนะคะ นี่นะคะ ก็คือมิ้นจะเดินเลียบแบบข้างล่างมา คือเดินข้างล่างก็สวยมากๆเหมือนกัน แต่เดินข้างบนก็เป็นอีก feel หนึ่งนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นนะคะ ตรงที่บอกที่บอกว่าจะเป็นสวนสาธารณะ เป็นที่ที่แบบจุดที่สวยมากๆในการชมพระอาทิตย์ตก แล้วก็บนนี้เดี๋ยวจะ insert รูปให้ดูนะคะว่าวิวจากข้างบนอ่ะมันสวยแค่ไหน พอเดินออกกำลังกายเสร็จนะคะ มินก็จะไปกินเอ่ออาหารเช้านะคะ ที่ร้านที่ชื่อว่าเซนิตนะคะ เป็นร้านที่แบบว่า อร่อยอะ่ะ คือเขาเคลมว่าเขาอะเสิร์ฟแบบ best brunch in town นะคะ ก็ถามว่าจริงไหมมินก็คิดว่าน่าจะจริงนะ เพราะว่าอาหารเขาอร่อยทุกอย่าง เดี๋ยวไปดูนะคะ ว่าวันนี้มินจะกินอะไร คิดว่าจะกินเป็นแบบ detox bowl เนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้กินหนักมาก ก็เดี๋ยวจะรีบไปกินแล้วก็ต้องรีบกลับบ้านนะคะ เพราะว่ามีประชุมตอนแปดโมงเช้าดังนั้น คือทุกอย่างต้องแบบรีบเลย แล้วก็เดี๋ยวไปดูเนาะว่าอาทิตย์นี้นะคะ ซึ่งมินเหลือเวลาอีกสองวันมินจะพาไปดูที่ท่องเที่ยวไหนใน Porto ได้บ้างเนาะ นี่นะคะทุกคนร้านนี้เซนิตนะคะ ก็คือห่างจากบ้านมินแค่ห้านาทีเท่านั้น คือเมนูคืออร่อยทุกอย่างนะคะ มีพวกแบบ egg benedict อาหารเช้าใดๆ คืออร่อยจริงทุกคนมินกินหลายครั้งมาก แล้วก็ที่ชอบก็คือพวก smoothie bowl นะคะ วันนี้มินก็สั่งเป็น acai bowl เนาะ แล้วก็พวกค็อกเทลอะไรเขาก็คือดี sangria ที่นี่คือโคตรอร่อยทุกคน แล้วก็ พวกแบบเอ่อน้ำผลไม้สดนะคะ ก็อร่อยใครมานะคะ แนะนำเลยที่นี่ มาค่ะทุกคนหลังจากที่เรากินข้าวเช้าอาบน้ำทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเกือบบ่ายโมงนะคะ มินก็กำลังจะเดินไปกินข้าวนะคะ ที่ร้านอาหารนะคะ เขาเรียกว่าเอ่อเป็นตลาดเนาะตลาดที่รวบรวมของอร่อยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็คือจะมีร้านซีฟู้ดร้านหนึ่งที่ดังมากๆนะคะ ตลาดนี้นะคะ ชื่อว่า Mercado Bom Sucesso นะคะ ก็คือแปลว่าตลาดที่ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งอันนี้นะคะก็คืออยู่ห่างจากบ้านมิ้นนะคะ ไม่ถึง สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วก็ใกล้ที่ทำงานเก่าที่มินเคยทำงานด้วย ก็ข้างหน้านี้นะคะ ก็คือจะเป็นที่ทำงานที่มินเคยมาทำงานนะคะ เป็นร้านนวดไทยเนาะมินเคยมาเป็น receptionist ค่ะ ก็คือเหมือนมาคอยรับโทรศัพท์ลง book อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนนั้นนะคะ รู้สึกว่ามาอยู่คนเดียวก็เหงาเหงาๆไม่มีอะไรทำนะคะ ก็เลยมาทำงานที่นี่ ก็นั่นแหละค่ะทำอยู่ได้แค่ สอง อาทิตย์เท่านั้น แล้วก็ที่เหลือก็คือไป road trip เที่ยวที่โปรตุเกส เดี๋ยวอาจจะแวะเข้าไปสวัสดีพี่ๆเขานิดนึง แล้วก็เสร็จปุ๊บก็จะไปกินข้าวนะคะ เพราะว่าอยู่ตรงข้ามกันเลย ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าที่ตลาดแห่งความสำเร็จกับข้าวจะเป็นยังไง แล้วก็บรรยากาศเป็นยังไงคะทักทายพี่ๆที่ร้านไทยเรียบร้อยนะคะ ก็ได้จกส้มตำไปหนึ่งแมตช์ก็คือแทบจะอิ่มแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ยังมีความอยากกินปลาหมึกของเราอยู่นะคะ ซึ่งตลาดก็คืออยู่ตรงข้ามนี่เดี๋ยวมิ้นจะเดินข้ามไปที่ตลาดนะคะแล้วนะคะ ตลาดนี้ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะร้านซีฟู้ดที่เพื่อนแนะนำมาคือคนเยอะมากทุกคนแล้วก็ portion คือใหญ่มากๆนะคะ เดี๋ยวต้องต่อคิวก่อนว่าจะได้กินไหม มาแล้วค่ะปลาหมึกยักษ์ของที่นี่นะคะ แต่ว่าอันนี้เมนสั่งแค่แบบครึ่งเดียวก็พอนะคะ เพราะว่ากินมาแล้วกลัวกินไม่หมด คือชอบมากๆปลาหมึกยักษ์ของโปรตุเกสคืออร่อยสุดๆทุกคนใครมานะคะ ต้องลองเลย สวรรค์ของคนรักของกินมากเธอ คืออร่อยสุดๆ นี่นะคะทุกคนกินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินของหวานนะคะ ร้านตรงนี้ทุกคนคือที่ตลาดเนี่ยมันเป็นสวรรค์ของนักกินคือของกินเยอะมากๆแบบมากๆ เป็นของกินที่แบบมาจากยุโรปหลายประเทศมากนะคะ แล้วก็ทุกอย่างคือน่ากินอร่อย ขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูว่ามินจะพาไปเที่ยวไปกินที่ไหนต่อเนาะไปละ สวัสดีวันที่สี่ที่ Porto ของมินนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงสี่สิบนะคะ มินก็กำลังจะเดินเพื่อไปดูพระอาทิตย์ขึ้นเนาะ แต่ว่ารอบนี้ไม่ได้ไปดูตรงที่สะพานที่มินชอบแล้ว วันนี้นะคะมินจะไปดูตรงที่แบบติดริมแม่น้ำทุกคนก็คือจะเห็นสะพาน เพราะว่าพระอาทิตย์จะขึ้นจากฝั่งที่เป็นทะเลพอดี ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันว่ามินจะไปทันพระอาทิตย์ขึ้นไหมนะคะ เพราะว่าแอบสายนิดนึงมัวแต่เคลียร์งานอยู่นะคะ ไปดูกันค่ะ ถึงแล้วนะคะทุกคนตรงนี้ก็เดี๋ยวรอพระอาทิตย์ขึ้นเนาะระหว่างนี้มินก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดที่แม่น้ำโดโรนะคะ มาลงกับทะเลข้างหลังตรงนี้นะคะ เพราะว่านู่นข้างหลังนู้นก็คือจะเป็นทะเลตรงนี้คือเป็นน้ำกับทะเลมาบรรจบกัน ก็เดี๋ยวเราจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันที่ตรงนี้ค่ะ ทุกคนคือมินเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองอะเข้าใจผิดตอนแรกคิดว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางนี้ที่ไหนได้พระอาทิตย์ขึ้นทางนู้น ทางนี้นะคะก็คือเป็นทางที่แบบพระอาทิตย์ตกเนาะก็คือมาแล้วก็เจอพระจันทร์ตกพอดีก็ ไม่เป็นไรค่ะ คือยังไงวิวที่นี่ก็สวยเหมือนกัน จริง ๆ แล้วพระอาทิตย์ขึ้นทางนู้นไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวมินจะลองเดินไปที่สะพานนู้นดู คือตัวเองเดินมาผิดสะพานเขินมาก แต่ว่าอันนี้ก็คือใกล้บ้านนะคะ ก็คือเดินมาแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้น ก็เดี๋ยวจะเดินไปสะพานนู้นดูเนาะ Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาหกโมงสี่สิบเนาะ ก็เป็นเช้าวันสุดท้ายของมินที่ Porto นะคะ ตอนนี้ค่ะมินก็มาอยู่ที่ สะพานสุดสวยที่มินรัก นี่มาตอนเช้าก็จะสวยๆแบบนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวมินจะรีบขึ้นไปตรงนู้นนะคะ หอคอยข้างหลังตรงนี้นะคะ เพื่อไปดูวิวพระอาทิตย์ขึ้นเนาะ เพราะว่าพระอาทิตย์จะขึ้นจากทางนี้ แต่คือมาเวลาเนี้ยเพิ่งเคยเห็นแบบ วิวตอนเนี้ยก็คือสวยมากๆเหมือนกัน คือมินไม่รู้นะคะว่าขึ้นไปข้างบนน่ะเขาจะปิดหรือเปล่า แต่ว่าก็เดี๋ยวจะลองขึ้นไปกันดู นี่มีแสงรำไรสวยมาก เมื่อวานเลยไม่ได้ถ่ายต่อเลยนะคะ เพราะว่ามัวแต่วุ่นวายอยู่กับการทำงาน การไปเจอเพื่อนแล้วก็กินใดๆ ก็เดี๋ยว จะมาถ่ายให้ดูว่าพระอาทิตย์ขึ้นที่ Porto มันสวยแค่ไหน เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้มันก็อยู่ข้างบนตรงหอคอยจุดที่ชมวิวแล้ว คือสวยมากเสียดายนิดนึงนะคะ ก็คือรอบนี้เขาแบบซ่อมปรับปรุงก็คือจะมีเหล็กมากั้นเนาะ นู่นข้างหลังตรงนู้นนะคะ คือสะพานตรงที่เราไปมาเมื่อวาน แล้วก็นี่คือสะพาน Porto แล้วก็ตรงนู้นนะคะ เป็นอีกสะพานหนึ่งคือสวยมากๆทุกคนคือมันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยมีความสุขมากๆ มาค่ะทุกคนหลังจากที่ไปเดินที่สะพานเสร็จแล้วนะคะ มินก็มากินร้านอาหารร้านเดิมอีกแล้วนะคะ ชื่อร้านเซนิตก็คือนี่นะคะ คือกลับมารอบนี้ก็คือมาทุกวันเลย คือวันนี้ก็มาตั้งแต่ร้านเขายังไม่เปิดนะคะ เขาก็ให้นั่งรอก่อนเพราะว่าร้านเปิดแปดโมงเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือ เจ็ดโมงห้าสิบห้าก็ คือวันนี้ก็คือจะเป็นวันสุดท้ายที่มินได้มากินแล้วเนาะก่อนที่จะไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กลับมาอีกนะคะ เนื่องจากรอวีซ่านะวีซ่านักธุรกิจที่มาที่นี่ก็ สำหรับมินอะคือ บอกไม่ถูกอะทุกคนมันเป็นความรู้สึกที่แบบ นอยในใจที่แบบจะได้ไปแล้วแล้วก็ คือเหมือนวีซ่ามีปัญหาหลายรอบมาก ก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเมื่อไหร่ก็เลยเป็นความนอยคือสำหรับมินอะ Porto มันเหมือนเป็นบ้านแบบเป็นบ้านของใจไปแล้ว มันมีแบบร้านอาหารที่เป็นร้านโปรดของเรา คือเรื่องกินก็สำคัญที่สุดสำหรับมินแล้วก็ มีที่ที่ชอบไปมีทุกอย่างคือทุกอย่างมันลงตัวเรารู้สึกว่าเออชีวิตมันลงตัวที่เนี่ย จากวันแรกที่มาที่ไม่รู้จักใครเลย ไม่รู้อะไรเลยอะจนตอนนี้มีทุกอย่างมีเพื่อนมีอะไร ไม่เคยรู้สึก lost ไม่เคยรู้สึกเหงา รู้สึกว่าที่เนี่ยเป็นบ้านเดินไปตรงไหนก็คือมั่นใจแล้วก็รู้สึกมีความสุขก็ เดี๋ยวจะขึ้น list ร้านอาหารโชว์พวกแบบร้านสปาเกตตี้ร้านปลาหมึกอะไรให้เนาะแล้วก็ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้มินได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอยากรู้อะไรเกี่ยวกับ Porto ร้านกินร้านเที่ยวอะไรก็คอมเมนต์ถามมาแล้วเดี๋ยวมินจะมาตอบให้นะคะสำหรับวันนี้มินก็ลาไปก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวตอนกลางวันผู้ชายจะบินมาหาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายไหมเพราะว่าเดี๋ยวมินก็ต้องเก็บของอะไรแล้วก็พรุ่งนี้มินบินกลับอังกฤษแต่เช้านะคะก็ ยังไงก็ขอให้ทุกคนดูคลิปนี้แล้วชอบและ happy นะคะมินไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ